อ่าสวัสดีครับพี่น้องนะครับ อ่า FC เพิ่นเรียกร้องนะครับว่าพาไปเบิ่งรอบๆบ้าน อ่าเถียงนานะครับจักสิว่าบ้านหรือเถียงนาพี่น้องโอ้ย นี่นี่นี่ สิพาย่างไปเบิ่งด้านหลัง ด้านหลังด้านหน้าด้านข้างนะครับผมอ่าเดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านข้าง ตอนนี้ผมก็ทันได้เก็บอยู่อ้าวนี่ ป้ายนี่ ภรรเมียนะครับ ออกแบบให้โอ้ยตามรอยพ่อเฒ่าเพิ่นว่านี่เนาะ เบิ่งพี่น้อง อึบเออ เออนี่ อันนี้ก็จะเป็นอ่าด้านหลังครัวนะครับ ด้านหลังครัวที่ อ่าคลิปก่อนนี่เบิ่งเบิ่งไปนะครับด้านในมันแล้วเนาะครับนี่เบิ่งด้าน ด้านหลังนะครับ อันนี้ท่อท่อนี่ก็ต่อออกมานะครับ ต่อออกมาอ่าระบบน้ำไหลน้ำทิ้งนะครับน้ำทิ้งผมจะบ่ปล่อยลงงานหน้าเลยนะครับนี่เบิ่งผมจะมีท่อท่อลงมาอ่าบ่อพักนะครับบ่อพักน้ำนะครับ อันนี้จะเป็นอ่าโถส้วมนะครับอ่า นี่จะเป็นท่อใหญ่ลงมา อันนั้นก็จะเป็นท่อระบบน้ำทั้งหมดอ่าทั้งหมดใน ในบ้านหลังนี้นะครับ จะลงในท่อนี้อ่าโบกนี้นะครับ โบกนี้โบกนี้นะครับ บ่ปล่อยบ่ปล่อยลงกันหน้าเนี่ยพี่น้อง อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ด้านหลังห้องน้ำนี่ด้านหลังห้องน้ำนะครับอ่าออกแบบได้ สมดุลพี่น้องสมดุลนะครับผม อันนั้นก็จะเป็นอ่า อ่าห้องพักนะครับ ห้องใหญ่อ่าห้องใหญ่นะครับอันนี้เป็นซ่านด้านข้างนะครับอ่าปลูก เพิ่นเอาเข้าฤาษีมาบังแดดพี่น้องบังแดดเพราะว่าแดดมันจะมานิดนึงนะครับฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมพายางเบิ่งนะครับ นี่ โอ้ยพี่น้อง แดดกำลังออกพี่น้องประมาณโมงหนึ่งนะครับ ตอนนี้ประมาณโมงหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งด้านหน้านะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านหน้าแบบระยะไกลๆนิดนึงนะครับ โอ้หญ้าแฟงโกลา อันนี้ก็ปลูกให้งัวพี่น้องเอ้ย ใส่ชีวิตแบบ มักม่วงนะครับใครอยากมาเล่นมากินนะครับ มาเลยนะครับ พี่น้องมักม่วงปูปลามีเบิดพี่น้อง อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ผม นี่ ขนาดผมมานอนทุกมื้อนะครับ ผมยัง ผมมักบรรยากาศพี่น้อง มักบรรยากาศมันมันเย็นดีนะพี่น้องมันเย็นดี เย็นสบาย เย็นสบายหูเย็นสบายตาไหมครับ สบายหูก็คือเวลา มานอนผู้เดียวพี่น้องเมียบ่มานำนี่โอ้ย เป็นอหยังที่ มักคักพี่น้องเอ้ยนึ่งข้าวไว้เพราะท่านอย่าเพิ่งไหม้หม้อเด้อ ข้าวก็นึ่งไว้อยู่พี่น้องเดี๋ยวผมพายางไปเบิ่งด้านหน้านะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านหน้า อึ๊บ นี่เอ้ยมอไซค์คู่ใจพี่น้องมีสองคันนี่แหละนี่ ซาเล้งไว้จะไปตัดหญ้าพี่น้อง กับสกอร์เปียนสกอร์เปียนนี่ไว้ทา ลุยๆนะครับลุยน้ำทงน้ำทานะครับ ลุยน้ำทงน้ำทา ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งพาไปเบิ่งอ่าระยะไกลนิดนึงนะพี่น้อง ระยะไกลนิดนึง ลมช่วยๆเลยพี่น้องมื้อนี้ เออหญ้าตัดมา ตัดหญ้าให้งัวนี่ เลี้ยงมันก่อนพี่น้องเดี๋ยวมันก็เลี้ยงเขาคืน เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งแป๊บนึงครับผม พายางเบิ่งด้านหน้า ระยะไกลๆนะครับ นี่นี่นี่ นี่พี่น้องด้านหน้านะครับด้านหน้า เถียงนาจ่าวิทย์นะครับผมกับประมาณนี้นะครับพี่น้อง อ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเบื้องด้านข้างนะครับด้านข้างนะครับ นี่ด้านข้าง โอ้บสาใจพี่น้องเดี๋ยวพายางลุยไปเลย ลุยไปเบิ่งไกลๆเนาะพี่น้องเนาะลุยน้ำนี่แหละ เขากำลังงามพี่น้องเออ เขาก็พอดีพี่น้อง ก็บรรยากาศเนี่ย ปลาลายดิพี่น้อง นี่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  พอดีผมจะมาเก็บไม้กวาดพอดีไม้กวาดผมตก กวาดตกแต่หมู่บ้านลูกเรียน เลยไปลุยปลาเขามา นี่พี่น้อง บรรยากาศเป็นไงพี่น้องเอ้ย สูงเติบเลยพี่น้องจากจากด้านล่างนี่นี่นี่ จากด้านล่างก็ไปนี่ก็สูงเติบนะ นี่ อันนี้เป็นด้านบนที่ผมย่างมาเมื่อกี้นะครับ จะประมาณนี้นะครับ มักม่วงมักม่วงนี่หลายครับ ลูกสาวก็นอนทันตื่นอยู่ ลูกสาวนอนอยู่ในห้อง มานอนน้ำพองมานี่ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บไม้กวาดก่อนพี่น้องโอ้ยพอดีเลย นี่ป้าย ความภูมิใจอยู่ครับพี่น้อง สามเอฟนี่คือไอ้ตัวย่อฟาร์มงัวนะครับตัวย่อฟาร์มงัว ตัวย่อฟาร์มงัวผมนะครับ นี่เออ เก็บไม้กวาดออกก่อน นี่พี่น้อง อันนี้ก็มองนั่งเล่นนะครับมองกินกาแฟผมตัวนี้ กินกาแฟแต่ที่นี่แหละ อ่า ขันนอตุกโตเลยพี่น้อง นอตุกโตแล้วผมย่างพาไฟเบิด อันนี้มันบ่ทันแล้วพี่น้องว่าสิ วางแผนอยู่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดดีพี่น้อง แนะนำเนี่ย เย็นสบายพี่น้องเอ้ย ชีวิต บางคนเขาก็มักอยู่ในเมืองนะครับ แต่ผม ขออยู่แบบนี้ดีกว่า ธรรมชาติบำบัดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย อันนี้ทีวีเก่าพ่อเฒ่าว่าสิขาย ก็เลยขอเพิ่นมาตั้งโชว์ดีกว่า นี่แหละพี่น้อง คร่าวๆนะครับ รอบนอกนะครับ พายางเบิงนะครับพี่น้อง เพราะว่ารอบในกับเบิงไปแล้วนะครับ นี่นี่ ต้นไม้เขียวขจีพี่น้อง ต้นดู ปลูกไว้ถ้า โครงการต่อไปว่าจะเฮ็ด อ่า อ่าที่พักยืนลงไปในนี่พี่น้องนี่ ที่พักยืนลงไปนี่ สักหลังหนึ่งนะ สักหลังหนึ่งนะครับผม เป็นโครงการที่คิดไว้ซื่อๆนะครับคิดไว้ก่อนนะครับนี่ เพื่อมีแขกไปไทยมานะครับจากพักจากเล่น จากนั่งจากชมนะครับ ก็ได้มาเล่นมากินน้ำกันนะครับพี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับ บ้านนาแพงนะครับผมบ้านนาแพง มาเล่นได้เด้อพี่น้อง เอ้ยคนขี่รถครับพี่น้องเอ้ยเจ็ดสาม บ่ต้องเว้าอิหยังมากมาย เอ้อ ธรรมชาติบำบัดพี่น้องเอ้ย ก็ ขอบคุณนะครับพี่น้องอ่าสำหรับคลิปก่อนหน้านี้นะครับอ่ารีวิวเถียงนาจ่าวิทย์นะครับผม อ่าได้รับ ได้รับอ่าได้ผลการตอบรับดีนะครับผมอ่าตอนนี้ก็สี่หมื่นกว่าวิวนะครับผมขอบคุณหลายๆครับผมจากใจวิทยาพาแซมนะครับผม หลายพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผมคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องต้องไปสู่หูสู่คนนะครับผมที่รับชมจนจบคลิปนะครับผม ไปแล้วครับพี่น้องไปแต่งตัวเพจงานก่อนได้เวลาแล้ว อ่ะเขาหนึ่งไว้ไม่มอแล้วจักคือไปแล้วครับพี่น้องบ๊ายบายครับผม